ทุกคนมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อีกแล้ว ค้างเลยเนี่ยทุกคน เดี๋ยวผมรีเซ็ตตัวกัน มันขยับไม่ได้เลยทุกคน เฮ้ย มันเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ ทุกคน มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ กดทำอะไรไม่ได้เลย เน็ตผมกากนี่เอง ดูดิ ไม่ยอมไปเกิดใหม่ให้ด้วย เดี๋ยวผมออกเข้าใหม่ก่อน ออกเข้าใหม่ ออก อ้าว แป๊บนะ ขอเวลาสักครู่หนึ่ง ที่ไม่สักครู่หรอก วันนี้เราจะมาทำรถที่เรียกว่า ไม่ใช่สิ เรือฟาร์ม เรือฟาร์ม เข้านาน ผมอยู่สีดำ นี่นะ อันนี้เลย นี่นะ เรือแบบนี้ จะมาสอนทำเรือฟาร์ม เดี๋ยวผมทำ นี่ เนี่ย ทุกคนดู มันแปลกมากเลย เนี่ย กดลูกบอล เป็นแบบนี้เลย ไม่ได้เลย มันไม่เป็นอะไรหรอกทุกคน
อ้าว ตาย
เห็นไหมได้ตังค์ด้วย เดี๋ยวผมสอนทำนะ อันดับแรก หาบล็อกหนึ่งบล็อก นี่นะ เอาบล็อกยึดติดออก นี่ วางบล็อกอะไรก็ได้ที่มันเป็นแท่ง อันดับที่สองคือ นี่นะ ปรับอันนี้ให้เป็น 0.5 แล้วย่อลงให้สุด นี่นะ ให้มันเป็นตามเลขนี้นะครับ หรือว่าจะไม่ตามก็ได้นะ นี่ ยืดให้ยาว ต่อไปเอาบล็อกลูกโป่ง เอาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เอาทำวางทีละอันนะ นี่นะ เห็นไหม แป๊บแป๊บแป๊บ นี่นะ โอ้ แป๊บ เส้นเดียวเดียวนี่หว่า นี่นะ ให้เข้าใกล้หินนะ ว่าสิ่งของอะไรก็ได้ ใช่ไหม มันก็จะลอยขึ้น กดขึ้นไปได้เลย มันก็จะพาไปเลย แบบนี้ ขัดจังหวะผมเลย ก่อนหน้านั้นยังไม่พูดเลย โอ้ ไม่พูดเลย ดูดิ เนี่ยขัดจังหวะเลย ขัดจังหวะ เนี่ยขัดจังหวะ นี่นะให้ลบออกถ้าถึงแล้ว แต่ผมยังไม่ถึงเลย เล่นให้ก่อน แบบตุยเลย เอ้ยหมายถึงในเกมนะ ไม่เกี่ยวกับชีวิตจริง ชอบขัดจังหวะทุกคน ไม่ผมชอบขัดจังหวะ ผมยังเฮ้ยทำได้ก่อน เออ ผม ทุย ผมโดนอันนี้ทับ โดน ทับ อะไรแค่นี้แหละครับมีสำหรับที่ผมจะมาสอน ก็